สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
ล่ะเขานอนนอนแล้วก็คือนอนยาว
แต่มันสบายเด้มันรู้สึกว่ามันตื่นขึ้นมาแบบสายๆอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออ
ไม่รีบ
ใช่ไม่ได้รีบกินข้าวอาบน้ำ มีเวลาแบบมีบ้างด้วยซ้ำแบบว่าเฮ้ยวันนี้ไปไหนดีอย่างนี้ไหมมีเวลาคิด
เติมวิตามินไหม
อ๋อ เอาละ คนเยอะทุกวันเหรอ
เข้ามาโอเค
ทำไมไม่มีปุ่มส่งดาวอ้าวเขาไม่ให้ส่งดาวเหรอ
หืม ตัวยังไม่ค่อยไลฟ์สดไงแม่ไม่ใช่มันตัดหรอก
พอเจ้า
โอ้มีอยู่นั่นเดี๋ยวมันก็มีอยู่
พอเจ้าคือ ปีนเมืองก่อน ตัวเอง
มูเจ้ามาท่านอยู่ติ หืม อันนี้มันย้อนหลังดูไม่ได้นะแสดงว่าคนนี้ก็คือ ฟังตั้งแต่แรกๆเลย
อ๋อ อยากม่วนผีแมงวันเลย
มีเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ เอามีเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
นี่ไงส่งดาวมาเลย
พอดีผมขับรถอยู่เดี๋ยวโทรคุยรายละเอียดคร่าวๆครับ
ครูดาวทำไมมีบอกว่ามีปุ่มส่งดาว มักสีเล็บสวัสดีพี่แพมขอบคุณค่ะ พี่สุวลีขอบคุณนะคะ วันนี้ไปทำเล็บมาอันนี้เป็นสีเล็บที่ไม่ได้ทานานมาก
ฮัลโหลครับ ครับผมบอยศิริชัยนะครับที่ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ครับสวนเราอยู่ที่ไหนครับ อ๋อ ครับบอยอยากได้ต้นสนขนาดสูงประมาณ4 เมตรนะฮะสนฉัตร สนฉัตร ใช่ครับ <laughs> อยากได้บรรยากาศแบบ ให้ ใช่ครับอืม ครับ
มันได้พักผ่อนมันเลยแบบ
ครับสนมังกรมันก็จะเป็นแบบฝอยๆนั่นใช่ไหมฮะ อ๋อครับผม แต่สนฉัตรก็คือเป็นไม้สูงเนาะใช่ไหมฮะ แล้วมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆอีกใช่ไหมครับ โตเร็วแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราตัดมันก็จะแตกยอดใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าใช่ครับถ้าสมมติว่ามันสูงเกินไปอะไรประมาณนี้แล้วเราจะตัด อ๋อ เออ
คือตัวแบบ
มันทรงมันจะเสีย แล้วมันจะ